สวัสดีครับผม วันนี้ฝนตกนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ชาว YouTube นะครับ ผมอิทธิพลชาแนลนะครับ วันนี้อยู่ที่ไร่นะครับ ก็เป็นอ้อยตัดเสร็จไปแล้วนะครับ ตัดเสร็จไปแล้วอ้อยตอ5นะครับไถออกแล้วนะครับ ไถออกแล้ว ก็จะพักดินก่อนนะครับ ส่วนแปลงข้างหน้าที่เห็นอยู่เป็นประมาณ1งานเนี่ยเป็นอ้อยใหม่นะครับ ก็ยังเอาไว้อยู่บำรุงเอา ตอเพื่อจะเอาพันธุ์นะครับ ปลูกปีหน้า นี่นะครับ ตรงนี้คือไถออกไปแล้ว ต่อ5นะครับ ตัดไปแล้วได้35 ตันนะครับ 3 ไร่ ใช้คนตัดนะครับ ปีนี้ได้35 ตันอยู่ นี่นะครับภาคดิน เพิ่งไถไปเมื่อวานครับ ส่วนตรงนี้เหลือไว้ เป็น จะทำเป็นถนนนะครับ เข้าไป สวนป่า นะครับ นี่นะครับไถออกไปวันนี้ก็ฝนตก ตก2 วันแล้วครับ ปีนี้ฝนมาเร็วนะครับ ก็ดีสำหรับอ้อยตอนะครับ ไม่ต้องได้สูบน้ำใส่ ดีสำหรับหลายๆท่านเลยนะครับ นี่นะครับตรงนี้คือจะ เหลือไว้นะครับเป็นถนนเข้าไป เพราะเวลาเอาก้าไม้หรือว่าเข้าไปทำงานข้างในมันเข้าไปยากนะครับ ต่อเหลือไว้ จะ พักดินก็คือจะปลูกมันนะครับ ทิ้งไว้ ตรงนี้ครับ จะปลูกมัน สัก2 ไร่นะครับ ส่วนที่เหลือก็จะปลูก ผลไม้หรือ ต้นไม้นะครับ ผสมผสานเหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับ พาชม มันก็2 เดือนพอดีนะครับ มัน กำลังสวยเลยครับ ตอนเย็นๆนะครับวันนี้ เวลาก็ประมาณ 17 นาฬิกาถึงใกล้จะ 18 นาฬิกาแล้วนะครับ ลงคลิปให้ดูกัน วันนี้ก็อยู่ไร่ทั้งวันนะครับ ฝนตกรินๆนะครับ มันก็กำลังสวย ได้2 เดือนพอดีนะครับ สัก2 เดือนครึ่งก็จะ ระเบิดหัวเลยนะครับ ตอนนี้ก็บำรุงใบสักหน่อยให้หนาๆกว่านี้ครับ สะสมอาหารสักหน่อย ตกทั่วทุกภาคเลยครับ เท่าที่ดู ฝนตก ทั่วทุกภาคเลย ดูในข่าวดู พื้นที่ต่างๆก็เห็นตกกันหมดเลยนะครับ ก็ดีกับสำหรับเกษตรกรนะครับ คนที่ตัดอ้อยยังไม่เสร็จก็อาจจะว่าไม่ดี แต่ก็จำเป็นนะครับ ไฟฟ้าฝนเป็นเรื่องธรรมชาติ ควบคุมไม่ได้ นี่นะครับจากตรงนี้ก็จะ ไม่ปลูกมันนะครับ เหลือไว้นะครับประมาณ1 ไร่ ปลูกมันสัก2 ไร่นะครับ นี่ครับตรงนี้ที่มีเสานะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะปลูก หาไม้ผลหาผลไม้มาปลูกนะครับ ชอบกินอะไรก็ปลูกอันนั้นแล้วก็ผสมกับไม้ป่า นี่ครับทางเข้ามาจาก ปกติก็จะไม่มีทางตรงนี้ เพราะว่าก็จะเป็นไร่อ้อยเลย เวลาเราทำนา ฝั่งไร่มันนี่ก็จะเป็นนาอยู่แล้วนะครับ ช่วงหน้านาเราก็จะเข้ามาสวนไม่ได้ก็เลยเหลือไว้ ประมาณ3 เมตรนะครับ3 เมตร เหลือไว้ รถ เข้ามาได้นะครับนี่ครับ นี่นะครับเหลือไว้เป็น เวลาเอา ต้นไม้เอาอะไรเข้ามาก็จะเอามาง่าย ขี่รถเข้ามาเลยปกติก็จะเดินมานะครับ นี่ ต้นไม้ก็โดนฝนก็กำลังสวย หน่อไม้ก็เริ่มออกแล้วนะครับ อันนี้ผมรดน้ำนะครับช่วงที่ฝนไม่ตกรดน้ำนี่ครับสร้างมนนะครับ สร้างมนกำลังขึ้นนะครับ กำลังสวยเลย นี่สร้างมน ใช้พื้นที่ให้ เกิดประโยชน์ที่สุดนะครับ สังเกตจะปลูกที เลยนะครับ นี่นะครับฝนมาก็ ถือว่าดี ชุ่มฉ่ำ ก็จะพยายาม ทำธนาคารน้ำใต้ดินนะครับตรงนี้ เพราะว่าเวลาน้ำมาเยอะก็จะไม่ให้ไป ขังต้นไม้ไม่ให้มันชื้นเกินไปนะครับนี่ครับ จะขุดร่องตรงนี้นะครับ อาศัยจาก ภูมิประเทศเลยนะครับ slope ลงมาเพราะว่าตรงนี้จะต่ำที่สุดนะครับพื้นที่จะ slope ลงมาตรงนี้นะครับ นี่นะครับ พอดีมีรถไถขูดไปแล้วก็จะ เอาจอบนะครับ โกยขึ้นมาให้มันเป็นร่องนะครับเป็นร่องน้ำเลย ก็จะทำธนาคารน้ำใต้ดินไว้ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ตรงนั้นก็จะเป็นบ่อน้ำที่ขุดเองนะครับ บ่อขุดไว้ใช้ก็จะไม่ให้น้ำเข้านะครับ เวลาน้ำมาเยอะก็จะเอาลงใต้ดิน ก็จะทำไว้ตรงนี้ ก็จะเก็บไว้ใต้ดินนะครับ เป็นพื้นที่กำลังพัฒนาพื้นที่นะครับ ยังไม่สวย ก็ลงคลิปให้ดูกันนะครับ สำหรับคนทุนน้อยนะครับใช้ทำแบบ ไม่ค่อยได้ใช้เครื่องจักรนะครับ ว่างก็ทำไปเรื่อยๆ ส่วนมากก็ใช้จอบ แต่ที่ไถ อ้อยออกเนี่ย มันต้องใช้รถนะครับขุดไม่ไหว ยังไง ใช้เท่าที่จำเป็นแต่ ส่วนใหญ่จะใช้จอบขุด ร่องน้ำ คลองไส้ไก่เล็กๆ พึ่งตนเองนะครับ วิธีคนพึ่งตนเอง จะ พึ่งตนเองให้มากที่สุด สำหรับคลิปนี้ก็ลง ให้ดูนะครับ อ้อยตอ 5ก็ได้ไถออกเรียบร้อยแล้ว ก็พอใจอยู่นะครับที่ตัดไป คิดว่าจะไม่ได้เยอะขนาดนี้นะครับ ทั้งหมด35ตันแต่ถ้ารวมกับอ้อยใหม่นะครับประมาณ1งานก็เป็น40ตันนะครับ อันนั้นก็ตีไปสัก5ตัน6ตันนี่แหละ มันได้ทั้งหมดรวมกัน3ไร่กับ1งานก็ เป็น40ตัน300กว่ากิโลนะครับ นี่นะครับก็ไถออกแล้ว5ปีไม่เคยได้ไถเลย5ตอ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ จบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับผม โอเคครับ กลับบ้านก่อนนะครับสวัสดีครับ